สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็จะพามาเก็บผักบุ้งไปกินกันนะคะ แปลงน้อย ผักบุ้ง จากใบไผ่นะคะ รอบแรกก็จะเป็นใบไผ่เล็กๆเรียวๆ พอขึ้นมาใหม่รอบสองจะกลายไปเป็นใบโพ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ใบเขาใหญ่ขึ้นค่ะ ดูสิคะ วันนี้เราก็จะเก็บไปกินอีก อันนี้กินได้หลายรอบแล้วนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ เราก็จะใช้วิธีเด็ดเอานะคะ เพื่อที่จะให้ได้กินหลายรอบนะคะ พอเด็ดปุ๊บเขาก็จะแตกออกด้านข้างแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกออกมาจากหนึ่งก็เป็นสองต้นนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเก็บได้กี่รอบนะคะ แต่เราก็จะพยายามใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เขาก็จะโตหมุนเวียนค่ะ แปลงเล็กๆเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เก็บไปได้สองรอบค่ะ อันนี้กำลังเก็บรอบที่สาม กว่าจะเก็บสุดตรงนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะโตพอดีค่ะ ก็กินไปเรื่อยๆค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็ได้กำมือนึงนะคะ แค่นี้ก็ได้จานนึงแล้วค่ะ นี่ก็ยังเหลืออีกได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เราปลูกแค่นี้ แปลงเล็กๆแค่นี้นะคะ เก็บไปสามรอบ น่าจะสี่รอบค่ะ เก็บได้สี่รอบ กว่าฝั่งนี้จะเก็บ ทางนี้ก็เริ่มโตเก็บได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งกินกันค่ะ